สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
Benelli เสริมความแข็งแกร่งในตลาด Touring Adventure ส่ง ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ปรับโฉมเพิ่มสีสัน มาพร้อมกับฟีเจอร์แบบฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เติมเต็มความเร้าใจในการขับขี่แบบ On-Road ที่คงความคุ้มค่าและออปชั่นที่จัดเต็ม New ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ดุดันด้วยลายกราฟิกใหม่ สื่อถึงจิตวิญญาณของนักเดินทาง หน้าปัดเรือนไมล์ปรับลายกราฟิกและเปลี่ยนสีใหม่ สวิตช์แฮนด์มาพร้อมไฟ แอล อี ดี เรืองแสง ในขณะที่กระจกมองข้างนั้นมีการออกแบบใหม่ พร้อมกับโลโก้ ที อาร์ เค รวมถึงมือจับการ์ดแฮนด์รุ่นใหม่ ที่เพิ่มเติมความหรูหรา แต่ยังคงความทนทาน ขณะที่แฮนด์บาร์เปลี่ยนเป็นสีดำด้าน พร้อมแถบตั้งระยะสำหรับการปรับตั้งองศาการจับเพื่อให้ผู้ขับขี่แต่ละคนได้อยู่ในตำแหน่งการขับขี่ที่ดีที่สุด เพิ่มเติมการ์ดป้องกันแบบใหม่สำหรับฝาครอบคลัตช์เครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังมีแร็กท้ายที่ทำจากโลหะผสมอลูมิเนียม ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่สวยสะดุดตามากขึ้นนะครับ New ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก ซีซี สอง สูบ สี่ จังหวะ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ จุดระเบิดแบบ อี ซี ยู ที แอล ไอ เกียร์ หก สปีด ให้แรงม้าสูงสุด สี่สิบแปด ตัวที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบหกจุดศูนย์ นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที นอกจากนั้นแล้วตัวรถยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทางด้านหน้าและด้านหลัง ดิสหน้าคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์แบบ สี่ ลูกสูบ ดิสหลังขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์แบบ สอง ลูกสูบ โช้คอัพหน้าแบบ upside down หัวกลับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบ มิลลิเมตร ให้ประสิทธิภาพการเบรกที่ทรงพลังและสมดุลยิ่งขึ้น วงล้ออลูมิเนียมอัลลอยด้านหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และก็ด้านหลัง สิบเจ็ด นิ้ว ยางใช้ของ Pirelli Elgin จี ที ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบ ลิตรด้วยกัน New ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง สองพันยี่สิบเอ็ด มีให้เลือกถึง สี่ สีนะครับ ได้แก่ Limited Color สีแดง และ Standard Color สีขาว สีเทา และสีน้ำเงิน ที่ยังคงการรับประกันเครื่องยนต์ สาม ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง และบริการ Benelli Assist ยี่สิบสี่ Hours หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ตัวรถเปิดมาที่ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และก็ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบบรวมปิ๊บทั้ง สาม ใบนั่นเองครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส